ตอนนี้นะคะเราก็คืออยากจะมาบอกว่า คือตอนนี้นะคะ เราก็คือต้องทำตอนแบบ ตอนมืดมืดนะคะละครสั้นอีกเรื่องหนึ่งที่น้องนัชชาขอมานะคะ ต้องทำตอนมืดมืดนะคะ เพราะว่าแบบ ไอหนักมาก <coughs> ไอหนักมากเลยนะคะทุกคน <coughs> มันไอหนักมากทุกคนไม่รู้เป็นอะไรนะคะคือไปหาหมอมาแล้วนะคะ คือ <coughs> หมอบอกว่า ห้ามพากเสียงนะคะ คือเราพากเสียงมาเยอะเกินไปใช่ไหมคะ คือหมอบอกว่ามันจะหายภายตอนที่เราแบบ มันตอนมืดอะใช่ค่ะทุกคน <coughs> มืด <coughs> เมื่อคืนมันจะหายตอนนั้นนะคะ เออใช่ใช่เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ <coughs> ถ้าไม่หายก็คงต้องไปซื้อยาแก้ไอเป็นสิบสิบขวดไปกินแล้วล่ะค่ะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ <coughs> กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไป <coughs> ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ